คือเมื่อส่งเหรียญเมื่อส่ง คำขอเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องมีการประชุม เมื่อประชุมเสร็จเนี่ยนะก็ต้องการรายละเอียดของรูปแบบนะในวาระต่างๆ เพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นว่าเหรียญที่ระลึกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกต่างๆเนี่ยจะมีด้านหน้าเป็นอะไรครับ เป็นสัญลักษณ์ของ พระรูปของ รัชกาลที่ 9 บ้างรัชกาลต่างๆนะ5
ราชการ ราชการต่าง
6 หรืออะไรก็สุดแต่ พวกนี้นี่มาจากไหน นะครับ รูปแบบพวกนี้มาจากไหน ก็มาจากหน่วยงาน ของต้นสังกัดที่ขอมาว่าต้องการรูปแบบเป็นอย่างไร แล้วกษาปณ์ก็นำมากลั่นกรองว่าเหมาะสมหรือไม่ อย่างสมมุติว่า เหรียญอะไร สมมติล่าสุดนะ 80 ปีสำนักนายกอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่า เอ๊ะแล้วสำนักนายกมันเกี่ยวอะไรกับ 80 ปีที่แล้ว 80 ปีที่แล้วมันอยู่ในรัชกาลไหน นะ มันไม่ใช่รัชกาลที่ 9 ใช่ไหมครับ แต่ก็อาจจะขอเป็นรัชกาลที่ 7 หรือรัชกาลที่ 6 มานะ แต่ว่าสำนักนายกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับรัชกาลที่ 6 หรือรัชกาลที่ 7 นะ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องคือไม่ใช่หน่วยงานที่เป็นต้นสังกัด นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นหน่วยงานต้นสังกัด เช่น 100 ปีวชิราวุธสมมุตินะฮะ อันนั้นแน่นอนครับ รัชกาลที่ 6 ท่านเป็นคนตั้ง เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะใช้ พระพักตร์ของรัชกาลที่ 6 นะครับ แต่ถ้าเป็นหน่วยงานอื่นซึ่ง ไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกับ พระราชวงศ์เท่าไหร่ แต่อยู่ในรัชกาลนั้น ก็อาจจะ ขออนุโลมให้ ก็เป็นใบหน้าพระพักตร์ของรัชกาลที่ 9 นะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็น
ๆบางวาระก็จะมีตั้งแต่รัชกาลที่5บวกคู่กับรัชกาลที่9ก็คือตั้งแต่เริ่ม จนถึงครบรอบอย่างนี้ใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับ ก็คือมีความเกี่ยวเนื่องทั้งสองราชการ อย่างเช่นณจุดเริ่มต้นนะ อย่างจุฬาลงกรณ์อย่างเงี้ยนะ ขอทำเหรียญอะไรเงี้ยนะ จุฬาลงกรณ์ก็แน่นอนครับ สร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 นะ มาขอทำในรัชกาลที่ 9 เพราะฉะนั้นนี่จะเอา 5 อย่างเดียวก็ไม่ดี เอา 9 อย่างเดียวก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นก็เลยเอาทั้งคู่นะ อันนั้นก็เป็นไปได้ครับ จะเป็นอย่างนั้นครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของหน่วยงานต้นสังกัดนั้นนะฮะ เช่นเป็นตราประจำกระทรวงประจำกรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
ครับพอได้ แล้วว่าวาระนี้จะต้องส่งเข้าไปที่กษาปณ์ขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงครับ
เมื่อส่งเข้าไปที่กษาปณ์แล้วเนี่ยนะกษาปณ์ก็จะ ประชุมแล้วก็เห็นคิดว่าสมควรที่จะทำต่อไหม ถ้าสมควรจะทำต่อแน่นอน